สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ในจุดแรกนะคะที่เราจะเดินทางไปเที่ยวก็คือวัดถ้ำเสือนะคะ เราก็ได้เดินทางมาถึงยังจุดที่พักนะคะ จุดที่พักของเรานะคะ เราก็ได้สืบค้นข้อมูลจาก Google นะคะ ว่ามีสถานที่พักใดบ้างที่อยู่ใกล้วัดถ้ำเสือที่สุดนะคะ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ได้มาเจอกับที่พักหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่พักแบบเกสต์เฮาส์นะคะ ติดกับแม่น้ำแม่กลอง อยู่ห่างจากวัดถ้ำเสือประมาณ 1 กิโลเนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะหน้าเกสต์เฮาส์นะคะ ที่พักตรงนี้ เกสต์เฮาส์ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าบ้านริมน้ำเกสต์เฮาส์นะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลองเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะไปยังสถานที่ไหนนะคะ เราก็จะมาเจอกับเพื่อนร่วมโลกชนิดหนึ่งนั่นก็คือน้องหมานะคะ เราจะไปเจอได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ เมื่อเรามาถึงจุดที่พักก็จะมีน้องหมานะคะของเจ้าของเกสต์เฮาส์ตรงนี้นะคะ ก็จะมาต้อนรับทักทายเรานะคะ มากินข้าวเย็นกับเราด้วยค่ะ อาหารนะคะก็จะมีร้านอาหารขายอยู่ข้างๆเกสต์เฮาส์ด้วยนะคะ เป็นแพอาหารเราสามารถโทรสั่งมากินที่หน้าเกสต์เฮาส์ได้เลยค่ะ หรือจะให้เขามาส่งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกดีนะคะ สามารถเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ เวลาที่เราได้มาเที่ยวผ่อนคลายต่างจังหวัดนะคะ
ยืน ยืนเร็ว
เราก็จะเจอความรู้สึกที่แตกต่างจากการอยู่ในที่ทำงานหรือที่บ้านที่เดิมนะคะ ก็จะเป็นการที่เราได้มาเติมพลังให้กับชีวิตนะคะ
เขาไม่ได้ให้หมากิน
เราก็ได้ออกเดินทางจากที่พักนะคะแต่เช้าเพื่อที่จะไปยังวัดถ้ำเสือนะคะ ในระหว่างที่เดินทางเราก็ได้เห็นวิถีชุมชนชาวบ้านที่จะแตกต่างจากแถวบ้านเรา มองไปด้านซ้ายก็จะเห็นปลายเจดีย์ที่จุดมุ่งหมายที่เราจะไปแล้วนะคะ เมื่อขับรถเข้ามาในวัดนะคะก็จะ จอดรถไว้ที่ลานจอดรถด้านหน้าของวัดเลย เราจอดรถแล้วนะคะเราก็จะ เดินขึ้นไปยังวัดถ้ำเสือนะคะถ้าเรามองไปด้านซ้ายนะคะเราก็ นะคะว่า วิวด้านหลังวัดจะเป็นอย่างไรนะคะมุมมองที่มองจากร้านอาหารร้านกาแฟขึ้นมาด้านหลังยังวัดถ้ำเสือนะคะจะเป็นอย่างไรตามที่เราเห็นใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในทีวีนะคะ เราก็เดินมาด้านหลังนะคะตรงด้านหลังของพระพุทธรูปตรงนี้นะคะเมื่อเรามองออกไปเราก็จะเห็นทุ่งนากว้างเลยค่ะซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมองเห็นร้านกาแฟร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะพาเดินขึ้นไปชมวิวบนเจดีย์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ เจดีย์ตรงนี้นะคะสามารถเดินขึ้นไปได้นะคะ แต่ก็จะมีการกำหนดเวลาลงนะคะ ก็คือ ท่านที่ขึ้นไปนะคะ ก็ให้ลงก่อนเวลา 16 นาฬิกาจุด ซื้อของฝากนะคะสำหรับผู้ที่มาเที่ยวก็แวะซื้อของฝากกลับบ้านได้ ซึ่งร้านขายของฝากตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ ด้านหน้า ของวัดเลยนะคะ ก็จะมีของฝากของกินให้เราแวะ ซื้อ เลือกชมได้เลยค่ะ